สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำกล้องมือสองของทางร้านนะคะ โดยวันนี้ตัวที่เรานำมานะคะจะเป็นกล้องวัดมุมค่ะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Nikon นะคะ รุ่น NE-10RC ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวกล้องกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวกล้องนะคะ ตัวนี้จะมีจอแสดงผล2หน้าจอค่ะ ในส่วนของระบบกล้องส่องนะคะ จะมีกำลังขยายอยู่ที่ 30 เท่าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถมองเห็นภาพได้ชัดสุดนะคะอยู่ที่ 1 เมตรค่ะ แล้วก็ระยะการส่องได้ไกลนะคะอยู่ที่ 300-400 เมตรค่ะ ค่ะสำหรับระบบการวัดมุมนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบอัตโนมัตินะคะ บวกลบ 3 ลิปดาค่ะ ค่าความถูกต้องในการอ่านมุมนะคะ อยู่ที่ 10 ฟิลิปดาค่ะ ส่วนความละเอียดในการแสดงค่ามุมราบและมุมดิ่งนะคะ อยู่ที่ 5 ฟิลิปดาค่ะ ค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีเลนส์2หมุดนะคะ ค่ะ ซึ่งกำลังขยายของเลนส์2หมุดนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 เท่านะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่จากถ่านนะคะ ซึ่งจะใช้ถ่านขนาด 2A จำนวน 6 ก้อนนะคะ สำหรับกล้องของทางร้านนะคะ จะ calibrate มาพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็มีการรับประกันสินค้านะคะ 6 เดือนค่ะ ฟรีค่าแรงซ่อมค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมสินค้านะคะ สามารถนำรถของลูกค้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ